ด่วนค่ะคุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะบอสบอยออกมาโพสต์แบบนี้เศร้าใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะทางบอสบอยเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะตัวเองได้มารู้ทีหลังค่ะความรู้สึกของคนเป็นหัวหน้าวงนะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นความรู้สึกยังไงนะคะคุณผู้ชมมันเป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจพอสมควรเลยนะคะที่มารู้ทีหลังว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในวงของตัวเองค่ะโดยที่บอสบอยนะคะบอกว่าผมเพิ่งรู้ว่ามีคนเอาเหล้ามาขายในวงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงได้มีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วบอสบอยนะคะเคยพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะคะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะคะจนมาเปิดฤดูกาลนี้บอสบอยก็ย้ำนักย้ำหนาค่ะว่าอย่าให้มีเรื่องแอลกอฮอล์พวกนี้อยู่ในวงเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ารู้นะคะบอสบอยก็คือจัดการอย่างเด็ดขาดค่ะคุณผู้ชมแต่มารู้ทีหลังแบบนี้ไม่รู้ว่าบอสบอยเนี่ยค่ะจะทำยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมคะไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะว่าในวงตัวเองนะคะทั้งที่เตือนไปแล้วหลายรอบค่ะแต่ทำไมยังเจออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะบอสบอยเพิ่งก็เคยเว้าเคยเตือนหลายเทื่อแล้วนะคะพี่น้องคะแต่บังเอิญนะคะมารู้ทีหลังว่ายังมีเรื่องแบบนี้อยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชมนะคะเป็นหัวหน้าเนี่ยค่ะจะต้องรู้สึกยังไงคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะบอสบอยเองเนี่ยค่ะต่างก็รู้สึกแบบทั้งเศร้าเสียใจอะค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ผิดหวังนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ผิดหวังค่อนข้างมากเลยก็ว่าได้ผิดหวังในตัวลูกวงนะคะลูกทีมต่างๆนานาว่าทำไมถึงไม่เชื่อฟังหัวหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทำผิดกฎกันขนาดนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเป็นเราเองก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ได้มารู้ทีหลังนะคะว่าลูกวงทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะแต่บอสบอยเองก็คงจะจัดการตามระเบียบนะคะคุณผู้ชมคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะไม่มีใครนะคะอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะบอสบอยเองนะคะต่างก็พูดอีกค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเหมือนโดนแทงข้างหลังค่ะ ทั้งที่ผมก็ย้ำอยู่เสมอเหมือนโดนหักหลังเลย กินเหล้าดื่มเหล้ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่ว่าที่นี่เวลาทำงานผมไม่ให้ดื่มมันคือกติกาที่เราตกลงกันและที่สำคัญมันก็มีพลาดมาแล้วหลายครั้งและมากไปกว่านั้นคือคนที่ผมเชื่อใจและไว้วางใจ ที่เป็นคนเอามาขายไม่ใช่แค่กินแต่เป็นคนเอามาจำหน่ายด้วย นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ คือทุกอย่างนะคะมันมีกฎมีระเบียบทางบอสบอยเนี่ยเคยชี้แจงแล้วก็พูดไว้หลายครั้งแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนจะปิดฤดูกาลที่แล้วเนาะฤดูกาลที่8นะคะคุณผู้ชมค่ะพอมาฤดูกาลที่9เนี่ยค่ะบอสบอยก็ย้ำนักย้ำหนาเรื่องนี้นะคะไม่ให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาดแต่พอมันเกิดขึ้นนะคะบอสบอยเองเนี่ยค่ะรู้ว่าต้องจัดการยังไงนะคะก็คงเป็นไปตามกระบวนการกฎกติกาที่ตั้งไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่า จะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจนะคะคุณผู้ชมขาอยู่ที่ไหนมีกฎมีระเบียบหมดค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าน่าเกลียดน่ารังเกียจอะไรหรอกค่ะ แต่ทุกอย่างนะคะในเมื่อทางหัวหน้านะคะได้ตั้งกฎไว้แล้วเนาะเราก็ต้องเคารพกฎกติกาเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันยาวๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่มาหักหลังกันแบบนี้นะคะ ก็น่าเสียใจใจหายอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม รอดูกันนะคะว่าบอสบอยเนี่ยค่ะจะจัดการยังไงค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ทางบอสบอยเองเนี่ยไม่ปล่อยไว้หรอกค่ะรู้แบบนี้แล้วก็ต้องจัดการนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่งั้นก็คงแบบ โดนหักหลังไปแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการให้เกียรตินะคะคุณผู้ชมค่ะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เกียรติหัวหน้าวงนะคะ พี่น้องให้เกียรติทั้งศิลปินร่วมกันนะคะที่เฮ็ดงานนำกันเนาะค่ะพี่น้องคะคือบางคนเขาก็รู้กฎกติกาเขาไม่ทำเขาไม่ดื่ม แต่บางคนที่เขาแหกกฎอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ต้องเคารพคนอื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมคะรู้ว่าตัวเองอยากกินอยากดื่มแต่ในเวลางานก็ควรจะพักไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมคะส่วนจะนอกเวลางานคุณจะไปทำอะไรจะไปดื่มอะไรเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะ ทางหัวหน้าเองก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ในเวลางานแค่ขอแค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าในเวลางานเนี่ยขอได้ไหมนะคะ แค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกนั้นเนี่ยบอสบอยเองก็ไม่ได้ว่าเลยค่ะ ครั้งนี้ต่างเอาแฟนคลับเนี่ยมาคอมเมนต์หลายคนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เป็นกระแสหนักพอสมควรค่ะคุณผู้ชม ทั้งรักแล้วก็เชื่อใจไว้ใจนะคะศิลปินทุกท่านเนาะบอสบอยเนี่ยรักทุกคนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเคารพกฎกติกานะคะสิ่งที่บอสบอยเนี่ยเขาตั้งไว้เนาะแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ ผิดหวังพอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะมันผิดหวังมันเจ็บใจมากๆ เหมือนเราโดนหักหลังทั้งเป็นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบ โอ้โฮเหมือนคนเอาแบบอะไรมาสุมใส่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะว่าทำไมถึงทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาได้ทั้งที่ก็ย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าอย่าทำอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเคยเกิดขึ้นค่ะมันเคยเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยนะคะทั้งที่บอสบอยเองเนี่ยค่ะก็ย้ำเตือนบ่อยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังเกิดอยู่ซ้ำๆซากๆนะคะครั้งนี้ก็คงต้องจัดการแบบเด็ดขาดแล้วค่ะคุณผู้ชมรอติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็ให้กำลังใจทางบอสบอยด้วยแล้วกันค่ะ นี้นะคะแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะบางคนเนี่ยก็บอกว่ากฎจะคัดคนและบุคลากรที่ดีบางครั้งอาจจะดูตัดสินใจลำบากแต่สิ่งที่ลงโทษนั้นจะไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้คนอื่นทำตามได้มีข้ออ้างในภายหลังและเป็นการปรับเปลี่ยนในทิศทางเดียวกัน อย่าเสียดายคนที่ผิดเพราะอาจจะได้บุคลากรที่ดีมาพัฒนาเสริมองค์กรได้ดีกว่าเดิมคลองคนคลองงานคลองตนอันนี้คือเขามาคอมเมนต์นะคะในโพสต์ของบอสบอยเนาะคือให้แสดงความคิดเห็นประมาณที่แบบว่าอยากให้บอสบอยเนี่ยคัดออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะถ้าทำผิดกฎแล้วก็คือคุณไม่เคารพกฎแล้วก็ไม่เคารพหัวหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมคะในเมื่อทำผิดกฎแล้วก็ต้องคัดออกค่ะคุณผู้ชมในเมื่อให้โอกาสนะคะก็ต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนคิดว่านะคะคุณผู้ชมคะ มันอาจจะมีแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้มันก็บ่แม่นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแสดงว่าครั้งต่อไปอาจจะมีอีกหรือเปล่านะคะต้องขึ้นอยู่กับว่าบอสบอยจะกล้าตัดสินใจคัดออกไหมนะคะคุณผู้ชม ถ้าคัดออกนะแฟนคลับก็บอกว่าเออก็คัดออกไปเลยอะไรประมาณนี้จะได้แบบมีแต่บุคลากรดีๆ แล้วก็เคารพกฎเคารพกติกานะคะแล้วก็เหมือนว่าจะพัฒนาองค์กรส่งเสริมไปได้ในทางที่ดีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือความคิดเห็นจากแฟนคลับนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นความคิดเห็นประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอยากให้แฟนคลับแฟนเพลงนะคะให้กำลังใจบอสบอยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ทางแฟนคลับเนี่ยค่ะส่วนมากเขาก็พูดเน้นไปเรื่องเดียวเลยค่ะว่าอยากให้บอสบอยเนี่ยคัดออกปลาเน่าเนี่ยก็คือคัดออกเลยอย่าให้มันแบบไปแปดเปื้อนคนอื่น ไปแปดเปื้อนตัวอื่นอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมขาอยากให้องค์กรอยู่แบบมีความสุขอยู่ดี ต้องส่งเสริมด้วยแบบนี้แหละค่ะอะไรไม่ดีก็ต้องคัดออกให้มันเหลือแต่สิ่งดีๆไว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าบอสบอยเนี่ยค่ะจะจัดการยังไงจะอบรมสั่งสอน หรือว่าจะให้พักงานหรือว่าจะตัดออกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่นะคะว่าบอสบอยจะจัดการยังไงเราก็ได้แค่แสดงความคิดเห็นแล้วก็คิดให้กำลังใจค่ะคุณผู้ชม เพราะสุดท้ายแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าวงค่ะว่าเขาจะตัดสินใจจัดการกับลูกน้องในณที่นี้ตรงไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถือว่ามันเป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าบอสบอยออกมาพูดย้ำบ่อยครั้งมากๆค่ะ แต่ไม่คิดนะคะว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งกับวงของตัวเองค่ะคุณผู้ชม ก็ให้กำลังใจทางบอสบอยด้วยนะคะ หวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกขอให้บอสบอยนะคะจัดการแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเอาเป็นว่าฝากแฟนคลับแฟนเพลงให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตฝากผลงานค่ะ ผลงานของหมอลำใจเกินร้อยเนาะในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ 24 ธันวาคมค่ะ อยู่ที่งานอุทิศส่วนกุศลค่ะ บ้านโศกแดง ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ชาวสุรินทร์นะคะ สามารถแวะเวียนไปเจอกันได้ค่ะ แล้วก็ไปให้กำลังใจทางคณะหมอลำใจเกินร้อยกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะ เดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ